ขอซื้อ5ปีกอยากดูจาน RTA โอ้
ขอซื้อ5ปีกอยากดูจาน RTA
ขอบคุณมากครับคุณ Midnight Channel หมายถึงให้ตีต่อ5ปีกแล้วครับ ได้ครับยังทันไหมอีก10นาที โอเคไปจัดไปครับ5ดาบก่อนรีมีเวลา เกมสวบีดบองปกติมาเล่นคู่อะไรใบสันลมโอลิเวอร์เมงูมิออมืดได้ ถ้าใส่มอนไฟเราจะได้เปรียบ เซนอิสึข้างมันตัวตีติดคิทุกตัวอาร์คแสงได้ DK ได้ แต่จริง DK ไม่ค่อยดีนะทุกคน DK มันโดนโซเนียแทงตายได้ดิกลายเป็นว่าเราอาจจะต้องแบนโซเนีย เจ็บธาตุมืดอย่างน้อยก็ได้เท่ใช่ไหมครับ <laughs> นั่นน่ะสิอย่างน้อยได้เท่แล้ววะ ทุกคนว่ามันแทงใครก่อนอาจจะเป็นออมืดก็ได้นะใครไม่รู้ มันไม่แทงอาร์คแน่ๆ ไม่ตายวะ ถ้ามันคีใส่เรา ได้แทรกไหม แทรกอยู่ อย่างนี้ก็ทอเลนต์เลยดิ เราโยนให้ตัวเองดีกว่าเพราะเราต้องการทอเลนต์ จริงๆก็เติมเลือดไปเถอะนะ <laughs> อย่าท่าเยอะเลย เราอย่าไปเล่นเสี่ยงเลย กดมาตายแล้วนะอาร์คสวน เรามี error ได้อีกรอบ ยัง <laughs> ยังไม่มา โอเค ดีนะว่ามันแทง DK ไม่ตายทำไมมันไม่ตายวะ ปกติ DK เราถูกโซเนียแทงอะตายนะ แพทหน้าโควาซี่โดน nerf เหรอครับเฮ้ยแต่ถามว่าควรไหมจริงๆก็ถ้า nerf ก็อย่าโยนให้ตัวเองได้แค่นั้นแหละผมว่า มันไม่ควรโยนให้ตัวเองได้ หายากมากเกมที่อาร์คแสง DK มืดลงสนามแล้วชนะนะเมื่อกี้นี่คือ comp อย่างสวยเลยนะ4ตัวที่เราได้ลงเนี่ยก็คือโควาซี่ออมืดอาร์คแสง DK มืดโอ้โห comp ในฝัน เรามีลิสปีด1ตัว มันจะซิ่งต่อไหมก็ต้องซิ่งแหละต้องใส่ตัวทำมาอีก2ตัว วิแล้วทำซะโคตรเดือดเราจะทนพิษบาดแผลไหวไหมทุกคน <laughs> เราจะสามารถทนพิษบาดแผลไหวไหมครับ หรือว่าที่เราควรจะเอาก็คือ lead depth อันนี้เราเอาเป็น lead speed นะ โบโวกปะ มันไถว่ะ จะถ่ายพี่ยากหน่อยน้อง โอ้แม่งเงยไม่ขโมยวิว ขโมย buff speed <laughs> ปวดหัว ปราม ปราม มาตอนนี้เราดวงดีนะ บูฟยังไงก็ไม่ X ตัวที่ X ได้คือโกโจ เฮ้ ไอหมูน้ำนี่คู่อินทราไฟอย่างเก่งใช่ lead speed ด้วยลบ buff ด้วยได้ turn ต่อทันทีด้วยเปิดเกาะหนึ่งตัวก็คือตัวที่มันเล็งจะฆ่าเลยนะ แล้วการที่มันเปิดเกาะเนี่ยมันเอาเล่นคู่กับน้องกระเป๋าก็ได้เพราะมันแทงปุ๊บเปิดเกาะปั๊บเกตกระเป๋าเด้งกระเป๋าแม่งเข้าต่อโคตรปวดหัว <laughs> เฮ้ยรีวันแล้วนี่ว่ะเล่นทันดาบเดียวโมเดโม เฮ้ยสองดาบเนอะสองดาบสองดาบ พินเราจะเล่น second turn ดีไหมอมืดคงจะเก่งจนเกมปิดเลยไหมก็ถ้าไม่ nerf มันก็เล่นกับตัว meta ใหม่ๆได้เรื่อยๆครับมันจะเอาตัวมายิงเราอะมันจะเอาตัวมาเปรี้ยงปร้างใส่เราดิ เขาต้องใส่ตัวเร่งมาอีก2ตัวไม่งั้นถ้าเราแบนพินก็คือจบเลยเขาต้องมีตัวเร่งอีก2ตัว นี่ไงเร่งที่1กับกระเป๋าว่ะ ต้องวัดแล้วว่ะสมมติถ้าเขาแบนพัดใช่ไหมครับนานะก็จะได้ลงคิงก็จะยิงไม่ตายอย่างนี้ดีกว่าแต่ถ้าเขาปล่อยพัดเราก็น่าจะเร็วกว่าเขาก็จะฆ่าคิงได้ สรุปปล่อยทั้งนานะปล่อยทั้งพัดเลยวะโคตรแปลกอย่างนี้ผมว่าชนะนะ ถ้าเราออกก่อนเราชนะนะ โอเค ทุกคนว่าตายไหม โอเคนานะ2โซ เมื่อกี้พัดใช้โยนไปแล้วใช้2ไปแล้ว มันสลับเลือดชิซุกะได้ เฮ้ย <laughs> เอาเรื่องพัดแสงแรงดีจังไอตัวนี้ใส่เป็น crit rate เลยครับ crit rate 77 attack 1,200 เมื่อกี้สมมุติถ้าเราช้ากว่าเขาเขาจะเอาพินมืดสลับให้คิงยิงใช่ไหมแต่เราก็ยังไม่แพ้นะเพราะเรามีนานะส่วนมากพินมืดมันชอบลงคู่กับตัวทิมแทงไม่ก็ดีเคลม เฮ้ยฟรีเลนว่ะ บีดบอง บีดบองนามเขาต้องซิ่งต่อผมว่านะเพราะปกติถ้าเจอไอตัว combo ระเบิดกับ buff ดาบเนี่ยมันตั้งรับแล้วมันเสียเปรียบไม่งั้นอาจจะเลี้ยวไป arc ไฟนี่ไง เหมือนอ่านใจพี่เขาได้ เรามี lead speed แล้ว เดี๋ยวอีกตัวเราจะใส่เป็นตัว Glass Cannon อย่างเช่น King อย่างเช่น Destiny อย่างเช่น Demon ถ้าข้างเขาไม่มี re skill เราจะใส่ Demon เฮ้ยอะไรวะครับเนี่ย ได้ไหม ตอนนี้เราจะได้ออกก่อนเราฆ่าได้1ตัวทุกคนเราจะฆ่าใครตัวไหนบางสุดถ้าฆ่าได้1ตัวฆ่าใครดีตัวไหนบางสุดทุกคนช่วยเลือกหน่อยอไฟไหมบางสุด เมื่อกี้เราเอา lead attack ด้วยนะเรามั่นใจว่าพัดแสงเราเร็วกว่า ไหมโอเคอแสงเหรอครับ ไม่ก็เอาอาร์คเลยก็ได้นะจริงๆแล้ว ไฟ โอ้โหแม่งเอ้ยนิดเดียว อมตะ1 turn X ด้วย เมื่อกี้พัดเราโยนเลือดไปแล้วใช่ไหมครับ ผมโยนให้นี่ดีกว่า วางระเบิด ยา X โอเค ฆ่าได้1โอเค <laughs> เสียวแวบอแสงเมื่อกี้เนเมป่ะผมไม่ได้ดูด้วยว่าตอนที่ไปตีมันเกต attack bar มันเด้งป่ะ อันนี้คนเดิมป่ะ เมงูมิ อยากดูกูขาลงสนามนะครับกูขาเดี๋ยว stream หน้าเดี๋ยวทำ rune มาเล่นก็ได้ครับผมอยากเล่นอยู่โอลิเวอร์ว่ะ ไอโซเนียตัวนี้มันแทงชิซุกะเราตายได้ปะมีโอกาสนะ speed เราช้า ฮะ ผมมั่นใจว่าพัดแสงเราออกก่อนตานี้นะเราก็เลยเล่นแบบนี้ สมมุติถ้าพัดแสงเราออกก่อนสิ่งที่เราจะทำก็คือ buff ดาบแล้วก็ error มันซะ ขอบคุณครับครบ5ดาบนะยินดีมากๆครับ แต่ตานี้มันจะติดออไฟนิดนึง เมื่อกี้ถ้าลบติดนะจบแล้วทุกคนรู้ป่ะเมื่อกี้ถ้าลบเมงูมิติดอะโอกาสชนะแทบจะประมาณสัก 80% แล้ว แม่งต้องเป็นอย่างนี้ทุกทีเลยนะ พอแล้วพอแล้วไอ้หนุ่ม ใจเย็นเดี๋ยวออราเคิลลบได้ อีนี่ไถได้ แม่งเอ้ยต้องกดแล้ววะ โอ้โหลบโคตรแม่นโอเค เร่งปุ๊บพัดตายตายไหม ถ้าฮิวอาจจะไม่ตาย โอเคก็ต้องออนะ ถ้าโยนให้พัดมันมี3ยังวะไม่คุ้มนะ โยนให้ออราเคิลดีกว่าควิดได้ทีหนึ่ง แม่งเอ้ยจะแพ้นะเนี่ยไม่ได้พูดเล่น <laughs> เริ่มไม่ติดเลยดิน้องใจเย็น ชนะชนะทุกคนชนะ ดูดเกต อีนี่มันสวนด้วยวะ แกไม่รอดแน่ดูดเกต <laughs> วู้สวยงาม ปิดจ็อบสวยๆขึ้นดาวแดงแล้วแคปภาพได้เอาว่ะขึ้นดาวแดงพอดีเลยขอบคุณคุณ Midnight Channel ด้วยนะครับถือว่าลง stream สวยๆเลยครับขออนุญาตเช็คอินดาวแดง เมื่อกี้เราชนะล้วนมาเลยนะ มาครับคนต่อไปโดได้เลย <laughs> 20 นาทีที่แล้วคนละอารมณ์กับตอนนี้เลยใช่ไหมครับ